สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับครูอ้อมในการเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบ แล้วนะคะ เราจะมาทบทวนกันในหน่วยที่สอง นั่นก็คือสารละลาย ซึ่งเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือการระบุตัวทำละลายและตัวละลายนั่นเองค่ะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนจะต้องสามารถระบุองค์ประกอบของสารละลายได้ว่า สารใดเป็นตัวละลายหรือตัวทำละลายค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องสารกันก่อนเลยค่ะ สารจะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ หนึ่งก็คือสารเนื้อเดียวและสองคือสารเนื้อผสมค่ะ สารเนื้อเดียวก็คือสารที่มีลักษณะของเนื้อสารผสมกลมกลืนกันมองเห็นเป็นเนื้อเดียวหรือเป็นสีเดียวนะคะ ส่วนสารเนื้อผสมก็จะเป็นสารที่มีลักษณะของเนื้อสารคละกัน ไม่ผสมรวมกัน ถ้าเรามองด้วยตาก็อาจจะบอกว่ามีสีของสารอะไรบ้าง หรืออาจจะประกอบด้วยสารอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น พริกเกลือ ซึ่งเราจะมองเห็นอนุภาคของสารที่เป็นสีขาวและสีแดงใช่ไหมคะ หรือขนาดของอนุภาคสารที่มีขนาดแตกต่างกันออกไปนะคะ ในส่วนของสารเนื้อเดียวก็จะประกอบด้วยสารบริสุทธิ์และสารละลายค่ะ สารบริสุทธิ์ก็จะประกอบด้วยธาตุค่ะ แล้วก็สารประกอบ ธาตุจะจำแนกได้เป็นสามประเภท หนึ่งก็คือธาตุกลุ่มโลหะค่ะ สองคือธาตุกลุ่มอะโลหะค่ะ และสามคือธาตุกึ่งโลหะค่ะ ส่วนสารประกอบคืออะไร สารประกอบก็คืออะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกัน ยกตัวอย่างเช่น เกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งเกิดจากโซเดียมนะคะ ผสมกับคลอรีนนั่นเอง ก็จะได้เป็นโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งเป็นธาตุใหม่ขึ้นมานะคะ ส่วนน้ำก็จะเกิดจากอะตอมของไฮโดรเจนสองอะตอม รวมกับออกซิเจนหนึ่งอะตอม ก็จะมีสูตรโมเลกุลเป็น เอช ทู โอ นั่นเองค่ะ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของสารละลายกันบ้างนะคะ สารละลายเกิดจากสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกันในอัตราส่วนที่ไม่แน่นอนนะคะ เช่น น้ำเกลือ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของสารชนิดแรกคือน้ำ และสารชนิดที่สองคือเกลือ จะได้เป็นสารละลายน้ำเกลือค่ะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำเชื่อม ซึ่งจะเกิดจากน้ำผสมกับน้ำตาลใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นสารละลายน้ำตาล หรือที่เราเรียกว่าน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะ ส่วนในสารเนื้อผสมก็จะประกอบด้วยคอลลอยด์และสารแขวนลอยค่ะ คอลลอยด์จะเป็นสารที่มีลักษณะขุ่น แต่ถ้าเราวางเอาไว้ก็จะมองเห็นว่าไม่เกิดการตกตะกอนหรือว่าไม่เกิดการแยกชั้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคอลลอยด์ในชีวิตประจำวันของเราก็คือน้ำนมค่ะ เราจะเห็นว่าน้ำนมมีลักษณะขุ่นขาวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราวางเอาไว้ก็จะไม่เกิดการแยกชั้นของสารค่ะ หรือแม้แต่น้ำกะทิก็จะมีลักษณะขุ่นขาวเช่นเดียวกัน ก็จะไม่เกิดการแยกชั้น เพราะฉะนั้นสารที่มีลักษณะขุ่นแต่ไม่ตกตะกอนหรือไม่เกิดการแยกชั้น เราจะเรียกว่าคอลลอยด์นั่นเองค่ะ ส่วนสารแขวนลอยจะเป็นสารที่มีลักษณะไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาง่ายๆว่าถ้าหากเราวางเอาไว้ก็จะเกิดการตกตะกอนแยกชั้นของสารอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นผงถ่านในน้ำ เมื่อเรานำผงถ่านผสมกับน้ำและเขย่า เมื่อวางเอาไว้สักครู่หนึ่งก็จะเห็นว่าเกิดการแยกชั้นของถ่านและน้ำนะคะ ถัดมาน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่เราสามารถมองเห็นเป็นส่วนของของเหลวและส่วนของ ของแข็ง เช่นพวกพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเกิดการแยกชั้นของสารอย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนของน้ำโคลนก็จะเกิดจากดินผสมกับน้ำใช่ไหมคะ เมื่อเราเขย่าเขย่าเมื่อวางเอาไว้ ก็จะเกิดการแยกชั้นของดินและน้ำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสารที่มีลักษณะขุ่นและเมื่อวางเอาไว้เกิดการตกตะกอนหรือเกิดการแยกชั้นของสารเราก็จะเรียกว่าแขวนลอยนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะเห็นได้ว่าสารละลายคอลลอยด์และสารแขวนลอยจะเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป เราจะเรียกว่าสารผสมนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็มาสู่พระเอกของเรานั่นก็คือสารละลาย สารละลายจะประกอบด้วยองค์ประกอบสองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือตัวละลายค่ะ และก็ตัวทำละลาย ยกตัวอย่างเช่นครูอ้อมกำหนดให้ อนุภาคสีฟ้าเป็นอนุภาคของเกลือใช่ไหมคะ ส่วนในบีเกอร์เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำเกลือมาผสมกับน้ำก็จะได้เป็นสารละลายน้ำเกลือนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าอนุภาคในสารละลายก็จะมีการกระจัดกระจายกันของตัวละลายและตัวทำละลายที่มีการกระจัดกระจายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วนักเรียนก็จะเข้าใจว่าสารละลายมีแค่สถานะของเหลวอย่างเดียวใช่ไหมคะ จริงๆแล้วสารละลายประกอบด้วยสามสถานะด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือสารละลายของแข็งจะเป็นสารละลายที่มีตัวทำละลายมีสถานะเป็นของแข็งยกตัวอย่างเช่น เหรียญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญห้า หรือเหรียญสิบ ก็จะประกอบด้วยธาตุหลายๆชนิด ซึ่งเป็นธาตุที่มีลักษณะเป็นของแข็งนั่นเอง ฉะนั้นจะจัดเป็นสารละลายในสถานะของแข็งค่ะ อย่างที่สองก็คือสารละลายของเหลว จะเป็นสารละลายที่มีตัวทำละลายมีสถานะเป็นของเหลวยกตัวอย่างเช่น น้ำส้มสายชู ซึ่งประกอบด้วยน้ำและกรดแอซิติกหรือกรดน้ำส้มค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกรดแอซิติกกับน้ำผสมกันก็จะได้เป็นสารละลายที่อยู่ในสถานะของของเหลวนั่นเอง อย่างที่สามคือสารละลายแก๊สค่ะ จะเป็นสารละลายที่มีตัวทำละลายซึ่งมีสถานะเป็นแก๊ส ยกตัวอย่างแก๊สในชีวิตประจำวันของเรานะคะ องค์ประกอบของแก๊ส จะประกอบด้วยไนโตรเจนที่มีปริมาณมากที่สุด รองลงมาคือออกซิเจนนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สอื่นๆ ฉะนั้นไนโตรเจนจะจัดเป็นตัวทำละลาย ส่วนแก๊สอย่างอื่นก็จะเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ คราวนี้ครูอ้อมถามว่านักเรียนจะระบุว่าสารใดเป็นตัวละลาย และสารใดเป็นตัวทำละลายได้อย่างไร ซึ่งหลักเกณฑ์ในการพิจารณาก็จะมีสองอย่างด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือสถานะของสารและสองคือปริมาณของสาร เรามาดูในสถานการณ์แรกกันเลยค่ะ อย่างแรกเลย ถ้าสารที่นำมาผสมกันมีสถานะต่างกัน สถานะต่างกันนะคะ เราจะพิจารณาว่าสารที่มีสถานะเดียวกับสารละลายจะจัดเป็นตัวทำละลาย งงไหมคะ เอาใหม่นะคะ ในกรณีที่มีสถานะต่างกัน สารใดที่มีสถานะเหมือนกับสารละลาย สารนั้นจะจัดเป็นตัวทำละลาย เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกลือแกงที่มีสถานะเป็นของแข็ง ส่วนน้ำจะมีสถานะเป็นของเหลว เมื่อเกลือแกงผสมกับน้ำก็จะได้เป็นสารละลายเกลือแกงที่มีสถานะเป็นของเหลว ฉะนั้นสารใดมีสถานะเหมือนกับสารละลาย สารนั้นจะจัดเป็นตัวทำละลาย ดังนั้นตัวทำละลายในที่นี้คือน้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีสถานะเหมือนกับสารละลาย ส่วนเกลือก็จะเป็นตัวละลายค่ะ ต่อมาในกรณีที่สอง ถ้าสารที่นำมาผสมกันมีสถานะเดียวกันนะคะ สถานะเดียวกันนะ สารที่มีปริมาณมากกว่าจะจัดเป็นตัวทำละลายนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ในกรณีนี้ครูอ้อมนำน้ำมา สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ผสมกับเอทานอล เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ฉะนั้นเราจะได้สารละลายเอทานอลค่ะ ในกรณีนี้น้ำก็เป็นของเหลว เอทานอลก็เป็นของเหลว ใช่ไหมคะ ฉะนั้นในการพิจารณาเมื่อกี้ครูอ้อมบอกว่าถ้าสถานะเดียวกันให้พิจารณาที่ปริมาณ ใครมีปริมาณมากกว่าคนนั้นเป็นตัวทำละลาย ฉะนั้นในกรณีนี้เอทานอลจะมีปริมาณมากกว่า จึงจัดเป็นตัวทำละลายค่ะ ส่วนน้ำจะเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของแบบฝึกหัดกันต่อค่ะ กับกิจกรรมใครทำใครถูกนะคะ เพราะมีตารางมาให้นะคะ แล้วก็มีสารละลายทั้งหมด สี่ ชนิด เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันระบุว่าใครเป็นตัวทำละลายและใครเป็นตัวละลายนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ทองเหลืองจะมีสถานะเป็นของแข็ง ซึ่งมีองค์ประกอบก็คือทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สังกะสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีนี้ทองแดงก็เป็นของแข็ง สังกะสีก็เป็นของแข็ง ฉะนั้นทั้งสองชนิดเป็นของแข็งหมดเลย สถานะเหมือนกัน ครูอ้อมบอกว่าให้พิจารณาตรงปริมาณของสารใช่ไหมคะ ใครที่มีปริมาณสารมากกว่าก็จะเป็นตัวทำละลายนั่นเอง ฉะนั้นทองแดงมีปริมาณคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมากกว่าสังกะสี ตัวทำละลายของเราคือตัวที่มาก ดังนั้นทองแดงจะเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนสังกะสีก็จะเป็นตัวละลายนั่นเอง พอจะเข้าใจกันไหมเอ่ย ถัดมาในข้อที่สอง สารละลายกรดเกลือจะมีสถานะเป็นของเหลว จะประกอบด้วยน้ำแล้วก็กรดไฮโดรคลอริก น้ำก็เป็นของเหลวใช่ไหมคะ กรดไฮโดรคลอริกก็มีสถานะเป็นของเหลว อ้าว คราวนี้สถานะเหมือนกันแต่ครูอ้อมไม่กำหนดปริมาณมาให้ ทำอย่างไรดีคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีไหวพริบนิดนึงว่าปกติแล้วกรดจะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อน เราจะใส่ในปริมาณมากได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ แสดงว่าน้ำจะต้องมีปริมาณมากกว่า เมื่อน้ำมีปริมาณมากกว่า ตัวทำละลายก็จะต้องเป็นน้ำนั่นเองค่ะ ส่วนตัวละลายก็คือกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ถัดมาในตัวอย่างข้อที่สาม น้ำโซดา น้ำโซดาจะมีสถานะเป็นของเหลว จะประกอบด้วยน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำมีสถานะเป็นของเหลว แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีสถานะเป็นแก๊ส ในกรณีนี้สถานะต่างใช่ไหมคะ ให้พิจารณาตรงสถานะว่าใครมีสถานะเหมือนกับสารละลาย คนนั้นเป็นตัวทำละลายค่ะ ฉะนั้นในที่นี้น้ำมีสถานะเหมือนกับสารละลาย น้ำจึงเป็นตัวทำละลาย ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะจัดเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ ในข้อที่สี่ แก๊สหุงต้มนะคะ จะมีสถานะเป็นแก๊ส จะประกอบด้วยแก๊สโพรเพน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และแก๊สบิวเทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมีสถานะเหมือนกันให้พิจารณาตรงปริมาณใช่ไหมคะ ใครมากคนนั้นเป็นตัวทำละลาย ฉะนั้นแก๊สโพรเพนจะเป็นตัวทำละลาย ส่วนแก๊สบิวเทนก็จะเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปอีกครั้งนึงค่ะ สารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ถ้าเราสังเกตด้วยตาก็จะเห็นเป็นสีเดียวใช่ไหมคะ จะมองเห็นสารมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดนะคะ สารละลายจะมีด้วยกันสามสถานะทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สค่ะ สารละลายประกอบด้วยองค์ประกอบสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือตัวทำละลายและตัวละลายนั่นเองนะคะ จะจำแนกโดยพิจารณาจากสถานะและปริมาณของสารค่ะ โดยในหลักการพิจารณา ถ้าสารที่นำมาผสมกันมีสถานะต่างกัน สารที่มีสถานะเดียวกับสารละลายจะจัดเป็นตัวทำละลาย ส่วนในกรณีที่สอง ถ้าสารที่นำมาผสมกันมีสถานะเดียวกันนะคะ สถานะเหมือนกัน ให้พิจารณาตรงปริมาณ ถ้าใครมีปริมาณมากกว่าก็จะเป็นตัวทำละลายนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็คงจะได้ทราบเกี่ยวกับความหมายของสารละลาย องค์ประกอบของสารละลาย รวมไปถึงหลักการพิจารณาตัวทำละลายและตัวละลายกันไปแล้ว ในครั้งต่อไปเราจะมาดูกันว่าการคำนวณปริมาณหรือการเตรียมสารละลายจะมีวิธีการอย่างไร วันนี้ครูอ้อมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบา